เปิดเลย
ไปไหนครับ
เจนเอาเจนเอาเจน
ยิ้มเลยยิ้ม
ยิ้มเลยยิ้ม เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ข้างหลังเจนต้องข้างหลัง
เจนไม่ได้เจนต้องมายืนข้างหลังไม่ได้เดี๋ยวหงายท้องไม่ได้
หันมารู้เลยนะว่าถ่ายวิดีโอ
ให้ให้ป้าดูให้ป้าดูว่าฝีมือปันปันแค่ไหนดูสิ เจนเอาไม่ต้องจับไม่ต้องจับเอามือห่ออุ้มห่อห่อข้างหลังไว้ไม่ต้องจับ ผิงไม่เอาอย่าทำลูก ผิงไม่เอาค่ะผิง
ถึงไงจะล่วงมาก่อน
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ไปแล้วนะ
ดูสิ ดูสิดูสิ ผิงอย่าอย่าบังลูกให้น้องขึ้น
มาเดินมา มาติช่วยแก่เลยนะ ไปที่ไหนก็อาบน้ำก่อนเล่นเล่นไป
ไม่ต้องหันหลังมาปันปัน หรือคอยเหยียบแม่ เหยียบแม่ไม่เคยเหยียบแม่ เหนื่อยเหรอ
เดี๋ยวหาป๊าป๊าเลย
ถึงหรือยังครับ จ๊ะเอ เย้